นะค่าย PG นะ เออ อย่าลืมนะพี่ต้องมาตามนะ โหดป่ะ โหดป่ะ โหดจัด โหดจัดเลยว่า โอ้จัดไปหกพันเนาะเนาะไม่ต้องพูดเยอะเลยนะ จัดไปหกพันเนาะเนาะไม่ต้องพูดเยอะเลยนะอ้าวลืมส่งงาน ลืมส่งงานให้พี่พี่ดูนะไม่เป็นไรอ๋อมันยังไม่จบ เอาอีกเอาอีกมันยั่วมันยั่วถ่ายพายุถ่ายพายุ <laughs> ไหวไหลไหวไหล
これが実力の差だ。
โอ้พี่
覚えておけ。
งานนี้ต้องพะโล้แล้วเดี๋ยวจัดพะโล้ให้เลยหม้อหนึ่งเต็มเต็ม
俺の刀には情けはない。
บังสะกิดยิกยิกยิกเลยนะ
銃口から逃げられると思うな。
โอ้ หัวแตกไปแล้วสองเกม พี่เชื่อไหมว่าต้องไปอีก ทะลุหมื่นแล้วทะลุหมื่นแล้ว จัดพะโล้ไปเลยดีกว่า
見事だ。
เอางี้ดีกว่าจัดพะโล้ไปเลย <laughs> ส่งงานก่อน จัดพะโล้ไปเลย โอ้เอางี้ดีกว่าจัดพะโล้ไปเลยหม้อหนึ่งเต็มเต็มไป พี่สาวขอบคุณพี่สาวด้วยนะพี่พี่น้ำพี่น้ำโอ้โหเว้ย ชี้ทางรวยให้ผมเมื่อกี้อย่าลืมนะทุกคนไปตามเลยนะเวลานี้ถ้าอยู่ใต้ PG นะยากุซ่านะเกมใหม่นะพี่ เออวันนี้เราอยู่ที่ PGzeedxbet นะอย่าลืมนะลิงก์ปักหมุดด้านบนพี่ไม่ต้องกลัวเสียเขามีคืนยอดเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออแนะนำเพื่อนมาเล่นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอ้า คุ้มจัด เออคือค่าคอมมิชชั่น หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่อร่อยไหมอร่อยจัดโอ้โห ทะลุหมื่นนะอร่อยปะล่ะ จัดพะโล้ให้เลย